Hi สวัสดีค่ะทุกคนนุชชี่นะคะ จากช่อง Nuchiona ค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนไปหยอดขวดอีกแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่งกดออกคลิปเรานะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่เราพาไปหยอดขวดเนาะแล้วก็ลืมบอกทุกคนไปว่าขวดแบบไหนกระป๋องแบบไหนนะคะ ที่เราสามารถเอาไปหยอดได้และแบบไหนที่หยอดไม่ได้นะคะ รวมไปถึงที่ว่าเวลาเราซื้อเครื่องดื่มเนี่ยค่ะ เราจะต้องจ่ายตังอะไรยังไงนะคะ ทุกๆคนคะขวดขวดแก้ว ขวดพลาสติก หรือว่าเป็นกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ที่จะสามารถหยอดได้นะคะ จะต้องมีสัญลักษณ์ pant อย่างนี้ค่ะ ซึ่งที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็จะมี pant A pant B แล้วก็ pant C ค่ะ โดย pant A นะคะก็จะเท่ากับ หนึ่ง โครนค่ะ pant B
หนึ่งจุดห้า โครน
pant C สาม โครนนะคะ อย่างในกระป๋องเบียร์อันนี้ค่ะ ก็จะเป็น pant A เนาะ แล้วตรงนี้เป็นโคลาของเราเองที่เราซื้อมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น pant C นะคะ ก็จะเท่ากับได้คืนมา สาม โครนนะคะ และเนื่องจากอาหารแมวของเราหมดพอดีนะคะทุกๆคน เพราะฉะนั้นการหยอดขวดในวันนี้นะคะ เราจะเอาไปแลกอาหารแมวกันค่ะ มิสา มิสา หมามาไปซื้อข้าวให้น้องก่อนนะ หมามาไปซื้อข้าวให้น้องก่อนนะ น้องหิวยัง น้องหิวยัง ทำไมหลับอย่างเดียวอ่ะไม่ตอบ หิวไหมหิวไหม ถ้าหิวกระดิกหูหนึ่งที ปิ๊บปิ๊บไม่กระดิกแสดงว่ายังไม่หิว ง่วง ง่วงอย่างเดียวหลับทั้งวันเลยไอ้ตัวนี้ bye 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 หมามาไปซื้อข้าวให้น้องก่อนนะ bye bye นะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ on the way นะคะที่จะไปที่ market เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขวดทั้งหมดที่เราเอามา ถุงใหญ่เลยนะเนี่ย อันนี้อีก อันนี้จะเป็นพวกน้ำอัดลมขวดใหญ่ๆ อันนี้เป็น <laughs> มีแต่กระป๋องเบียร์รู้เลยเนี่ยว่าเป็นคนยังไงเนี่ย <laughs> เราก็เดินไปนะคะทุกๆคน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีจักรยานแล้วนะคะ จักรยานของเราค่ะเพิ่งโดนขโมยไปเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ host ก็ไม่ซื้อจักรยานใหม่ให้ เพราะว่าเป็นความผิดของเราเองเนาะ เพราะว่าเราไม่ล็อกจักรยานนะ แล้ว host เขาก็บอกว่าเธอจะซื้อใหม่ก็ได้ ไม่ซื้อใหม่ก็ได้ก็แล้วแต่เธอ เพราะว่าแบบ host เขาก็ไม่ได้รับออแพร์เพิ่มแล้ว ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเราแบบไม่ไม่ได้อยู่แล้วเรากลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีใครใช้จักรยานต่ออยู่ดี เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เราตอนนี้เราก็กำลังหาจักรยานแบบ ถูกๆอยู่นะคะ แล้วใครที่แบบมีแนะนำก็ inbox มาได้นะคะ มาเข้าในเรื่องของ อ่าขวดกระป๋องอะไรต่างๆ อุ๊ยตรงนี้ พื้นทำไม เดี๋ยวสะดุดเอาตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเออ ไม่ได้เดี๋ยวสะดุดเอานะคะ คือไม่ได้ห่วงอะไรนะคะ ห่วงดัง ค่ะก็เข้าเรื่องในของขวดกระป๋องอะไรต่างๆนะคะ ก็อย่างที่เราได้บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่า ขวดพลาสติก ขวดแก้วหรือกระป๋องอลูมิเนียมอะค่ะ ที่เราซื้อมาจาก market เนี่ยค่ะ แล้วมันมีสัญลักษณ์แผ่น A แผ่น B แผ่น C นะคะ เราสามารถเอาไปหย่อนคืนได้ที่ตู้ทุกที่เลยค่ะ โดยเวลาเราซื้อของเนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะ มีการบวกราคากระป๋องเข้าไปด้วยนะคะ อย่างเช่นอ่ะสมมุติเราจะไปซื้อเบียร์หนึ่งกระป๋องเงี้ยค่ะทุกคน มันจะติดป้ายราคาตรงที่ market ใช่ไหมสมมุติติดไว้สี่โครนอ่ะละกระป๋องเบียร์ตรงนั้นน่ะมันเขียนติดว่าแผ่น A เท่ากับหนึ่งโครนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราไปจ่ายจริงๆเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องบวกไปอีกหนึ่งโครนเป็นค่าแผ่นนะคะ ก็สมมุติเบียร์สี่โครนติดราคาที่ market เนาะบวกอีกหนึ่งโครน เพราะฉะนั้นเวลาเราจ่ายจริงนะคะ เราก็จะจ่ายทั้งหมดห้าโครนค่ะทุกคน งงกันไหมอ่ะที่อธิบายไปเมื่อกี้ มันต้องเห็นใบเสร็จอ่ะเอองั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหยอดขวดเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อของต่อนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาใบเสร็จมาให้ดูนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะจะได้แบบไม่งงกัน ทุกคนคะโดยแบบ ค่าแพนนี่นะคะเหมือนเป็นค่ามัดจำขวดกระป๋องที่ทางร้านค้าค่ะเขาแบบจ่ายมัดจำให้กับเราด้วย ถ้าเกิดเราอ่ะเอากระป๋องไปหยอดคืนก็เราจะได้ตังค์ของเราคืนมาอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่ามันเป็นกุศโลบายที่ดีนะ เพราะว่าแบบจะสังเกตได้ว่าทุกๆบ้านเลยค่ะที่นี่เขาเวลาซื้อ เครื่องดื่มอะไรมาอย่างเงี้ยมีกระป๋องเอยมีขวดแก้วขวดพลาสติกเอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ทิ้งนะคะเขาก็จะเก็บรวมๆไว้แล้วก็เอาไปหยอดที่ market นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะได้แบบเป็นบิลออกมาเนาะแล้วก็เอาไปช็อปได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญนะคะ ตามข้างทางเนี้ยค่ะ ก็คือเราจะไม่เห็นแบบพวกกระป๋องพวกอะไรทิ้งเรี่ยราดเลยนะคะ คือแบบเราคิดว่ามันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นกุศโลบายที่ดีมากๆนะคะ แบบทำให้คนอะใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทางอ้อมด้วยค่ะ คือมันก็เหมือนกับว่าเราอะจ่ายตังเราไปแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่เอากระป๋องไปหย่อนคืน เราก็ไม่ได้ตังเราคืนอะแล้วบางทีบางคนซื้อเบียร์ซื้ออะไรเป็นลังอะหลายลังด้วยบางทีก็เหมือนแบบจ่ายค่าแพนไปเยอะ ถ้าเกิดไม่เอาไปหยอดคืนเลยก็คือเหมือนกับเสียเงินฟรีๆตรงนั้นไปนะคะ คิดว่าแบบเออเขาฉลาดเนาะคนที่แบบคิดแบบเออการหยอดกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ส่วนตอนนี้นะคะทุกคนคือ เดินไปพูดไปเขินมากแบบเวลาเจอคนข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าอีนี่เป็นไรวะแบบมือนึงก็ถือแบบอันเนี้ยแล้วมือนึงก็ถือกล้องเงี้ย เออเขาต้องคิดว่าเราแบบอีหยังวะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขออนุญาตเดินก่อนนะคะเดี๋ยวระหว่างเดินเดี๋ยวจะถ่ายข้างทางให้ดูแบบพลางๆนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนข้างทางของเขานะไม่มีเศษขยะเศษอะไรเลยคือสะอาดมากคือเมืองที่เราอยู่ก็ ไกลจากโคเปนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะซึ่งเนี่ยมันก็จะยังไงอะ จะมีแต่ป่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นนอกเกินนะคะ เห็นไหมสะอาดมากดู เส้นโน้นก็สะอาด เส้นโน้นก็สะอาดโอ้ ถ้าเป็นบ้านเรานะ เออขยะเกลื่อน ล่าสุดนะคะทุกคนเราก็ถึงที่ market กันแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปหยอดกันเลย เดี๋ยวเราจะทำการหยอดกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอากระป๋องขวดหยอดเข้าตรงนี้นะคะแล้วใบเสร็จจากตรงนี้นะคะ คนได้มาทั้งหมด ยี่สิบ บวก สิบ บวก ยี่สิบสาม เป็นทั้งหมด ห้าสิบสาม โครนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะอยู่ในโซนอาหารแมวแล้วนะคะ เอาอะไรดี อันนี้มันลดราคาจาก สี่สิบ กว่าเหลือ ยี่สิบห้า วิสกัสเป็น อันนี้เป็นสูตรอะไรเนี่ย วิสกัส beef อัน อันนี้เป็นไก่ มันไม่มีปลาหรอ ปกตินางกินปลา เอาอะไรดี beef หรือไก่ คือกลัวซื้อไปแล้วไม่กินเนี่ยดิ เอาอะไรดีอ่ะ ไก่หรือว่าวัวดี แต่นางน่าจะกินไก่มากกว่านะ แต่ปกติซื้อปลาไปให้นาง เอาไก่ไปแล้วกัน ไม่กินก็แล้วแต่เอออ่ะ หนึ่ง ยี่สิบห้าละ ยี่ อันนี้ หนึ่งจุดเก้าห้า สองจุดเก้าห้า ให้หกจุดเจ็ด ต่อไป อ่ะเอาอันนี้ไปสัก ไก่กินแต่ไก่เหรอ เอาไปห้าหกอันแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็มี นี่ คนคะโดยปกตินะคะเราก็จะซื้อ snack ให้น้องแมวด้วยเนาะแต่ว่าเนื่องจากมันเหลือเยอะมากเราก็จะยังไม่ซื้อนะคะ ก็จะซื้อให้แต่อาหารหลักของนางเนาะ และเราไปช็อปของของเรากันต่อเลยค่ะ ล่าสุดอันนี้นะคะ สามสิบห้า โครนนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเอาตังเราออกเนาะ เอาตัวไหนดี ปกติใช้สีชมพู อันนี้มัน dry to very dry skin ลองเปลี่ยนไหมหรือว่าไม่เปลี่ยน เฮ้ยแต่นี้มัน ยู วี filter ด้วยว่ะ เอาตัวเดิมเนี่ยดีละ ตอนนี้เราก็ช็อปเสร็จแล้วนะคะทุกคน เหลือแต่โฟมล้างหน้านะคะ ซึ่ง เอาตามตรงเราไม่รู้ว่าเราจะ เอายี่ห้อไหนนะคะ มันมีแต่ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ แบบ ไม่คุ้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบค่อยไปซื้อที่เมทัสเอาดีกว่า คือ มีแต่ยี่ห้อที่เราไม่คุ้นอะ แล้วหน้าเราก็เป็นสิวง่ายด้วย เมื่อกี้เห็นไหม สิวเต็มหน้าเลย ไปตังกันเลยดีกว่า ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเราจ่ายเงินสดแล้ว แล้วก็เราก็จะถ่ายปิดคลิปนะคะ ตรงบนถนนเลย แต่ว่าของมันหนักมากๆเลยค่ะ เราไม่สามารถแบบหิ้วของข้างนึง แล้วก็ถือกล้องข้างนึงได้เหมือนขาไปนะคะ เพราะว่าของหนักมากจริงๆ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้างค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำอะไรเนี่ย อันนี้นะคะก็เป็นของที่เราได้มาค่ะ ก็มีอาหารแมวนะคะ ที่เราตั้งใจไปซื้อเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอาหารแมวเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเบียร์ของเราสามกระป๋องนะคะ แล้วก็มีครีมค่ะ แล้วก็มีอันนี้เป็นรูบิกนะคะ เราอยากได้ตั้งนานแล้วแหละ แล้วเราไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหน แล้วพอดีเห็นมันลดเหลือสิบโครน แล้วก็เลยซื้อมานะคะ มาเล่นแก้เบื่อนะคะ แล้วก็มีโค้กค่ะ นี่น่ะน่ะน่ะเหมือนรู้ว่ามีอาหารของตัวเอง ทุกคนคะตอนที่เราซื้อเนาะเราซื้อรสไก่มาให้นางนะคะ เพราะว่าอีรสปลามันไม่ได้เอามาลดเนาะก็ไม่รู้ว่านางจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไปเทให้นางนะดูว่านางจะกินรสไก่หรือเปล่า เย็นใจเย็นแม่ตักมาให้ละนี่นี่นี่มิสานี่ come here come here มิสา come here นี่นี่นี่ กินไหม กินไหมรสไก่โอ้โหตรงพื้นที่ตรงนี้สกปรกมากแม่เพิ่งทำความสะอาดไปเฮ้ยกินว่ะแสดงว่ารสไก่ได้อยู่เดี๋ยวรอบหน้าจะลองรสเนื้อนะ ทุกคนก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะคะ เราจะมาอธิบายอันที่เราค้างไว้ตอนต้นคลิปเนาะ โอเคค่ะ อย่างสมมุติเราซื้อโคลาขวดนี้มาเนี่ยค่ะ ราคาที่มันติดตรงป้ายราคาคือราคาของโคลาเนี่ยค่ะ มันจะขวดละ ห้าจุดเจ็ดห้า โครนนะคะ ตรงนี้นะคะเห็นไหมตรงสีเหลืองๆนี่นะคะเป็น ห้าจุดเจ็ดห้า โครนตามราคาป้ายที่เราเห็นเลยนะคะ และทีนี้ตรงขวดของโคลาเนี่ยค่ะ มันจะมีติดว่าแพนซีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแพนซีมีมูลค่าเท่าไหร่ สาม โครนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราจะบวกไปอีก สาม โครนค่ะ เป็นค่าแพนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาของโคลาที่เราจะจ่ายจริงนะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้า โครนนั่นเองค่ะ โดยเมื่อเรานะคะเอาขวดไปหย่อนคืนนะคะ เราก็จะได้ราคาแพนตรงนี้คืนมา สาม โครนนั่นเองค่ะ โดยทั้งหมดของวันนี้นะคะ ทุกคนเราหมดไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า โครนนะคะ ทุกคนแล้วเรานะคะก็ได้ใบเสร็จจากการหย่อนขวดนะคะมาที่ ห้าสิบสาม โครน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งห้า ลบ ห้าสิบสาม ออกไป เราก็จะจ่ายแค่ส่วนเกินประมาณ เจ็ดสิบ กว่าโครนนั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นวิธีที่ทำให้เราประหยัดได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็นะคะก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ก็ใครอยากจะติดตามการใช้ชีวิตในต่างประเทศ การใช้ชีวิตในเดนมาร์กเนี่ยค่ะ ว่ามันแตกต่างจากไทยอะไรยังไงนะคะ ก็เราจะมาอัปเดตคลิปให้เรื่อยๆค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ